สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Terbikeshop นะฮะ วันนี้เราจะมากับความเงียบเหงานิดนึงนะฮะ แสบคอนะฮะไม่ใช่อะไร วันนี้นะครับเราพามาดูรถเข้าใหม่นะครับผมนั่นก็คือ Kawasaki Ninja ไอ้ Z3 นะฮะ Ninja อีกแล้ว นะครับคันนี้ก็เป็นรถปี 2016 นะครับ เปิดราคาอยู่เพียง 92,650 นะจ๊ะ ถูกไหมออกรถเริ่มต้นฟรีดาวน์ ถูกเนาะ นะครับ ความถูกนั้นมากับคุณภาพแน่นอนนะฮะคันนี้มาดู ของแต่งกันดีกว่านะครับ คันนี้ก็จะมีชิวหน้าแต่งนะครับผม น็อตทองนะฮะ มือเบรกมือคลัตช์สีทองนะครับ แต่รถสีเขียว นะครับดูนะครับ มันดูดีมากๆเลยครับ คันนี้เขาบอกว่าเดิมเกือบสนิทนะครับ กาบหม้อน้ำก็ สีทองเนาะ เห็นกันอารามตาแต่ต้นคลิปเลยอะแม่งทองอารามมาเลย นะครับ มาดู detail ฝั่งขวาก็คันนี้ก็สวยๆงามๆนะจ๊ะ แคร้งสวยๆชุดสีสวยๆนะฮะท่อนะครับไม่ต้องอธิบายอะไรมากก็คือท่อเดิมนะฮะ เดิมจ้ะ ไม่ต้องส่องอะไรมากมายเดิมจ้ะนะครับ แต่ดูความนะครับ นี่ดู ยางมันสิ ยางก็เดิมแหละแต่เพิ่มเติมคือขนหายแค่นั้นนะฮะ ท้ายครับโล่งๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ เป็นไฟเลี้ยวไฟเบรกในตัวนะครับ เป็นไฟเลี้ยวแต่งท้ายแต่งนะครับ ต่อมาก็ detail ฝั่งซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับผม โซ่เซอร์ครับ พร้อม Spoon เอื้ออาทรนะฮะ มาดูต่อ detail สวยสดงดงามครับ ฝั่งซ้ายมือ สวยแน่นอนนะ ไม่สวยให้ตบช่างเลย ใครทำเนี่ย นะครับเบาะสวยๆนะครับ หนังยังแต่งตึงเหมือนทาวอจไรเซอร์มานะฮะ บำรุงมาดีนะครับถังสีเขียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นเขียวด้านๆเนาะ ด้าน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 เหมือนตากล้องเลย ตายด้าน นะครับ มาดูกันดีกว่า คันนี้เป็นปี 2016 นะครับ แต่มันวิ่งมาเพียง 4,266 กิโลเท่านั้น พระเจ้า คุณเชื่อนะว่านี่คือรถ 2016 มันคือรถปี 2016 นะครับท่านผู้ชม นะครับ นิ้วไปดู เงียบไหม สตาร์ทแล้วนะ ไม่ใช่ว่าไม่สตาร์ทสตาร์ทแล้วนะ พอดีกว่า นะครับ ก็ถ้าสนใจเจ้า Z300 ปี 2016 ไมล์โคตรจะน้อยคันนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับ เข้ามาชมได้ที่ร้าน Terbikeshop นะครับผม ร้านตั้งอยู่ที่กทมเขตหนองจอกนะครับ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการออกรถมาได้นะครับ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับและร้านเรานะครับ ฟรีจัดฟรีโอนแล้วก็ฟรีประกันรถหายให้ท่านอีก 1 ปีเต็มๆกันไปเลยนะจ๊ะนะครับ ก็ อีกอย่างหนึ่งฝากไว้ให้คิดนะครับ มีฝากไว้ให้คิดด้วยว่ะ จะพูดคำคมสุภาษิตไม่มีนะฮะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนห้ามให้คุณนั้นพลาดคลิปเด็ดๆกวนๆอย่างนี้นะครับผมขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับสวัสดีครับ